สวัสดีครับ ตรงจุดนี้นะครับก็ได้ร่างเงาของเรานะครับ เมื่อเราวิ่งลงเนินเขา ทรายจากตรงโน้นมานะครับ แล้วก็มาถึงจุดเซฟตรงนี้นะครับ เราจะเจอนักเล่นพิณอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะให้ ขนรักแร้เราหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้ใช้อะไรเปิดอีกแล้ว อ๋อ หน้ากากนี้ไว้เปิดหุ่น เดี๋ยวต้องวาร์ปกลับไปที่ ไทเกอร์เวนการ์ด เอาคืนได้ไหมล่ะเฮ้ย เฮ้ย เอาคืน โอ้โห เราจะไปใช้กันได้ไงเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ จุดวาร์ปเราตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่นี่นะครับ Yellow Village อันนี้ที่ทะเล ทรายก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ไปบ้านพี่เสือนะครับ ไม่รู้เราจะเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่า หน้ากากนี้จะใช้ได้อีกหรือเปล่า เพิ่งได้ลองใช้นะครับ มันเป็น Key Item ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ตลอดหรือเปล่า ถ้ามีเสียงก็ขออภัยนะครับ มีเสียงรบกวน อ๋อ ใช้ได้อยู่นะครับ มาร์ฟเขาให้ เย้เค มันอะไรนั่น เอ้ย มีทางรับด้วย อามิตาภูต ไปเราลองลงเข้าไปสำรวจกัน แคปรูปภาพไว้ก่อน อะจึ๊บ อุ้ยทำไมมืดเหลือเกิน อุ้ย โอ้ยชิว จอยผมไม่ค่อยดีนะครับเนื่องจากกดผิดทางบ่อย มันมีเสียงหายใจอะไรนะครับ เฮ้ย ทุบก็ให้ อ่าฮะได้กล่องทองคำอีกแล้ว จงยืดขึ้นพลังของข้า โลตัสเพียวจะเพิ่มหลอดเลือดให้เรานะครับ มันจะมีสามประเภทนะครับมันจะมีกล่อง อันนี้สำหรับนี่จะเป็น เหมือนใน อะไรที่พระเขาใช้บิณฑบาต หืม เฮ้ยหวัดดี ลงมาเอาแค่นี้เหรอ อ๋อนึกว่ามาแค่นี้ เสียดายเสียใจแย่เลยลงมาได้แค่นี้ ไปเล่นกับลูกน้องข้าไป คูบก็ให้ห้าวเหรอพวกเอง รู้จักไหมข้าคือใคร ต้องระวังนะครับไอ้พวกนักฆ่าเนี่ยมันเร็วนะครับ ต้องเก็บให้ได้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ พวกนี้มันเร็วนะครับประมาทมันไม่ได้เลยพวกเนี้ย จะโดนมันลุมนะครับ ขนาดลูกน้องลิงเรายังสู้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลงไปสำรวจก่อนว่ามันจะได้อะไรเพิ่ม กี้เราประมาทไปหน่อย อะโจ ชู สวัสดี โขกหัวก็ให้ ฆ่ามันลูกพ่อฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันลูกพ่อ ฆ่ามัน เมื่อกี้ กี้โดนพวกเจ้าลุม เผา เมื่อกี้ข้าประมาทไปหน่อย มาสถานที่ใหม่นะครับ Let's go yes yeah wow จุดเซฟใหม่ ข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะ ตัวนักฆ่า ไม่เอา ไม่จำเป็นสำหรับ เฮงเจียผู้นี้ หืมเสียงมาจากไหนวะ
又是你啊！
เอ้ ไอ้นี่จิงจอกนี่มาถึงนี่แล้วเหรอ
被你赶跑了。嗯，为寻着雕鼠偷来的丹炉，差点把命送了。
เฮ้ยปรุงยาดีหน่อยดิเดี๋ยวไฟก็ไหม้ขนแกหรอก เฮ้ยเอาแรงๆให้สักเม็ดสิวะ
金丹之道，炼己为先。好汉怎么看？救命之恩，无以为报。这个，嘿嘿，便送与好汉吧。
มันให้อะไรเราอะ มิ้นขอ อ๋อมาซื้อจากไอ้พวกไอ้ตัวนี้นะครับ จุดที่ซื้อของเอามา ไอ้เจโลตัสนี่ครับเนี่ยแม็กซิมัมเพิ่มหลอดเลือดนะครับ อันนี้เพิ่มมานาเพิ่ม stamina นี่นะสิ่งที่ข้าต้องการ ได้สามอันใช่ไหม
阴阳生五行，五行运一行，一行孕育造化，一行立乾坤。
เฮ้ยไอ้เย็ดเคตกใจหมด
妙哉妙哉，世间真奇不过如此。
อะไรเนี่ย ลูกใหญ่ยังกระดาก้อนบอลเลย เค แม็กมานาสามสิบ อ่ามันเติมให้เลยเนี่ย อ่าหมดแล้วแม็กคอ ไม่พอนะครับ ต้องใช้มิน อะไรอ่ะอ่านว่ามินโคนะครับต้องใช้นะอันนี้ใช้อันเดียว Stamina Rate Defense พวกนี้สำคัญมากกว่าเหลืออยู่แต้มเดียวเอาไว้ครับ เฮ้ยเมื่อกี้มันมีโมทันเนี่ย อ๋อพวกนี้ยาแก้นะครับ ยาแก้เราไม่ต้องรีเมค รีเมคนี่คือ อ๋อ คืนค่านะครับเอามินคอคืนมาหกนะครับ ไม่เอาสโตมีขาย ขายอะไรเนี่ย ขายสูตรทำยาเหรอเอาจัดไป สองพันใช่ไหม อันนี้เอาไว้ขายทีหลังไม่เอาเก็บไว้ก่อน อันนี้เตาหลอมยา อันนี้มีขวดเดียว หลังๆนี่อาจจะต้องใช้นะครับพวกขวดยาบัฟพวกนี้ ถ้าให้ดีเราสร้างไว้ก็ดีนะครับ
不出户，知天下；不窥牖，见天道。
โอเคไม่มีอะไรคุยกับแกแล้ว
好汉别来无恙。
ซูด็อก เดี๋ยวผมจะมาร์กไว้ให้นะครับจุด จุดที่เราจะมาหาพ่อค้าตัวนี้ก็อยู่ที่ Coaching Tiger Temple เราต้องลงมาใต้เมือง เอาวิญญาณมันมาก่อน นี่ฮะวิญญาณ มันก็ดีระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองมาใช้ดูนี่ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อน จอยผมมันยึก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 นะครับ จอยไม่ค่อยดี ไอ้นี่จอมเวทนะ พวกนี้มันจะออกมาแป๊บเดียว เราต้องทดลองก่อนนะครับ เดี๋ยวนั่งก่อน ไอ้พวกนี้มันจะคืนมาให้เราตอนหลังจากที่เราใช้นะ แค่เนี้ยเงี้ยนะครับ มันไม่ค่อย work สวยหัวหินไม่ได้ครับ หัวหินนี่ทำ damage ได้ดีกว่า อันนี้เราได้ตัวนี้เพิ่มนะ Critical Chance อันนี้ stamina อยู่แล้ว Recover Stamina อันนี้เราเอาเน้น stamina ครับ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่เอา เพราะว่า stamina เรามันมีผลนะครับ ในการใช้เวลาเราใช้พวก ไอ้พวกนี้นะครับ พวกไอ้ ที่เป็นหัวโตข้างล่างนะครับ เดี๋ยวรีก่อน จอยเป็นไรเนาะวันนี้ โอเคเลสแล้วไป นี่นะครับ มันจะหันขวาอย่างเดียวเลย หายยังอ๋อดีขึ้นมาหน่อยครับ โอ้ ลืมไป คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ